อยากจะอนุรักษ์ให้ ได้ใช้น้ำเพราะว่าตอนนี้ ที่เกาะสมุยเนี่ย กลายเป็นป่ากลายเป็นสวนทุเรียนหมด ต่อไปน้ำมัน คงจะแห้งหมดถ้ายัง ยังปล่อยอยู่อย่างนี้ผมได้ข้อมูลมาจากป่าไม้เนี่ย น่ากลัวมาก มีแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งเกาะ ถ้าป่าเกาะสมุยหมดก็ น้ำคงจะหมด ความอุดมสมบูรณ์ที่ยัง มีน้ำพอได้ใช้อยู่เพราะความสุดยอดของธรรมชาติ ตอนนี้ป่าแปลงนี้มันยังอุดมสมบูรณ์เพราะเป็นป่าที่ตั้งแต่สมัยโบราณมานู่นเลยแต่ทีนี้ที่เราปลูกใหม่เนี่ยถ้าของผมก็สิบสองปีแล้วต้นไม้ก็ ใหญ่ๆแล้ว เราช่วยกันอนุรักษ์ไว้เพื่อ ให้ลูกหลานได้ใช้น้ำต่อไป